สวัสดีครับ ตัวนี้รุ่นพิเศษนะครับผมพิเศษสำหรับลูกค้าผู้หญิงเด็กนะครับ แล้วก็ผู้สูงวัยนะครับ ที่สะพายนะครับ ตัวถังไม่ไหวเพราะว่าหนักนะครับหนักหนักจริงนะครับผม ถ้าสะพายไม่ไหวเราดัดแปลงให้นะครับ ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถพ่นยาในสวนได้ง่าย ๆ นะครับผมคือเป็นถังพ่นยามี 16 20 ลิตรนะครับ ผมจะมีสายให้ 3 รุ่น คือ 10 เมตร 20 เมตร 30 เมตรนะครับผมสามารถใช้งานได้เลยนะครับ เราจะประกอบให้อย่างนี้เลย ลูกค้าสามารถใส่น้ำยาผสมน้ำยาในถังเลย ไม่ต้องไปหาน้ำยา ไม่ต้องไปหาถังน้ำยานะครับ ผสมแล้วก็ใส่น้ำยาแล้วก็ตั้งไว้นะครับ แล้วก็เดินพ่นได้เลยนะครับ ด้ามก็เป็นด้ามสแตนเลสข้อต่อเป็นสแตนเลสสายเป็นสายที่ ทนต่อการขูดขีดต่อหินต่ออะไรทั้งนั้นนะครับผมเพราะว่าเป็นสายพ่นยาโดยตรง ไม่ใช่สายยางนิ่มๆนะ อย่างนั้นไม่แนะนำไม่นานก็แตกตามข้อต่อมันจะแตกอย่างนี้คืออย่างดีอย่างทนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะ พ่นให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโอเค ครับผมเรามาลองพ่นกันดูนะครับผม โอเค หัวที่ให้ไปนะมีอยู่ 5 หัวนะครับผม 5 หัวจะเปลี่ยนเป็นแบบไหนก็ได้นะครับลูกค้าอันนี้เป็น test แค่ 10 เมตรนะ มันจะมีให้เลือก 10 20 30 เมตรนะครับ ที่ผมแจ้งไปนะครับ มี 16 ลิตร 20 ลิตร เริ่มต้นเพียง 1,000 นะครับ 1,190 บาทนะครับผม 1,190 บาทเท่านั้นนะครับ สาย นะครับ สายที่ผมบอกนะ เป็นสายอย่างดีนะครับ สายอย่างหนานะครับ สายอย่างหนานะครับทำให้แม่บ้านนะครับ แม่บ้านเดินพ่นได้ง่ายนะครับ แม่บ้านเดินพ่นยานะครับ หรือรดน้ำต้นไม้ก็ได้นะครับ บางที่ไม่มีก๊อกน้ำหรือไม่มี สายยางไปไม่ถึงนะครับ เอาตัวนี้ ไปเครื่องเดียวนะครับ จบเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวฝากตัวนี้ไว้ด้วยนะครับผมนะครับ เป็นเครื่องนะครับ พ่นยานะครับ เราดัดแปลงพิเศษให้นะครับ ให้ลูกค้าลากสายนะครับ ใช้งานได้ดีมากนะครับผมทางเราประกอบให้แบบนี้เลย ประกอบให้ไปเลยพร้อมใช้นะครับผมถ้าสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อมาได้นะครับ ราคาเริ่มต้น 1,190 บาทเท่านั้นนะครับผมโอเคครับ ขอบคุณมากครับ